กลาโหมดร.สุทินคลังแสง
สุทินคลังแส ง
พี่น้องครับรัฐมนตรีรอบ่ครับ
ครับผม ดังๆอีกสักเทื่อกันนะครับ
ใครรักดร.สุทินขอเสียงดังๆดังๆกว่านี้อีก
ดัง
ก็เป็นมักย่องคือซื้อที่ผู้เจ้า หักอีเนาะ
สู้ไหม
ถ้าพัดเป็นรัฐมนตรีนี่รอบ่ครับรอบ่ เป็นเบาก็เก่าไปเถอะเนี่ย
เป็นหนุ่มขึ้น
ใส่เสียไล่แน่ท่านรัฐมนตรีเนี่ย
โอ้โห
ก็เป็นธรรมดาครับนอกจากวันนี้เป็นวันสู่ขวัญของท่านรัฐมนตรีพี่น้องอำเภอเชียงยืน
ครับ
โดยท่านนายอำเภอเชียงยืนเป็นประธานจัดงานให้
ครับ
คนก็ได้เห็นเองครับแล้วก็สู่ขวัญให้สสรัฐ
ครับ
สู่ขวัญต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่ที่ใหญ่มาดำรงตำแหน่ง
ครับ
หลังจากนั้นบายมากกับพบปะพี่น้องแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงงั้น ช่วงมหรสพให้พี่น้องได้เบิ่งศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยโดยเฉพาะศิลปินอีสานบ้านเฮากำลังฮอตกำลังดังทั่วประเทศอยู่ในขณะนี้ทั่วโลกคือ
ศิลปินในตำนานเลยท่านเบอร์นี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ศูนย์รวมศิลปินในตำนานเลยนี่แม่ตำโดนตำโดนนะ
โอกาสนี้เพื่อ
ครับ
เป็นการกระชับเวลา
ครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดร.สุทินคลังแสงมาพบปะพี่น้อง ประชาชนและกล่าวผลงานพร้อมด้วยผูกเซียวให้ลูกไส้สองคนนี้นะขอกราบเรียนเชิญครับสวดสวด
ครับขอ กราบ เรียน พี่น้องญาติมิตร เสือจุ่มซุ่มแซง เจ้าเชียงยืนกันทละชื่นชม และกับพี่น้องอีสานทุกคนโดยความเคารพอย่างสูงครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ภูมิใจที่สุด มื้อที่มีความสุขเพราะอย่างครับ ทุกปี กันเป็นมื้อเดือน10ดับ เดือน10ดับนี่คือมื้อบุญเขาตกแตกบ้านไทย อยู่ไกลปานไหนก็กลับบ้านขึ้นฮอดบ้านแห้งที่สุด ขึ้นมื้อนี้ เพราะนั้น มื้อนี้ก็เลย มาบ้าน มาพร้อมกับอย่างครับ มาพร้อมกับ เอาตำแหน่ง สำคัญมาฝากพี่น้อง วัง3 ปีก่อน เอาตำแหน่งดาวสภามาฝาก ปีนี้ เอาตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาฝาก ดีใจบ่ครับ ดีใจบ่ ต้องดีใจเพราะหยังครับ ตำแหน่งนี้บ่ได้มาง่ายๆ ลูกบ้านนอกจังเฮา แม่นเป็นลูกกำนันเคน คนว่ากำนันเคนย้ายทัพมีเงิน มันก็เศรษฐีระดับหมู่บ้านตำบล กันสิไปเป็นรัฐมนตรีนำเขา ห่างไกล อันนั้นเศรษฐีประเทศ คันแม่นเฮามันเป็นคนไข้แน่ประจำหมู่บ้าน บ่มีสิทธิ์คิดว่าสิเป็นรัฐมนตรีหรอก แต่ว่ามื้อนี้ได้เป็นไหม มันได้เป็นได้มื้อนี้เนาะ แล้วเมื่อตื่นขึ้น ตื่นเช้าปั๊บ หยิกเจ้าของ ห่วย กูเป็นรัฐมนตรีกลาโหมบ่นอนี่ กูเป็นบักทินหรือบิ๊กทินนอนี่เนาะ แม่นบ่ครับ อยู่นี่พี่น้อง โดยเฉพาะพี่ป้าน้าอา บางคนเลี้ยงผมมาแต่น้อย แล่นเล่นนำบ้าน บางคนเป็นหมู่ เป็นพวก บางคนเป็นน้อง ก็รู้จักผม บางคนก็เอิ้นบักทิน เอิ้นสุทิน บักทิน แต่บ่มีผู้ใดคิดว่าสิเป็นบิ๊กทินหรอก แม่นบ่ แต่มื้อนี้มันได้เป็นแล้วได้นี่ เฮ็ดจังไดนี่ แม่นบ่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เป็นหยังจังได้เป็น หนึ่ง พี่น้องเลือกผู้แทนเป็น พี่น้องเก่งนี่อยู่นี่เก่งบ่แม่นบ่เก่ง ได้รัฐมนตรีกลาโหมย้อนพี่น้องเก่ง เก่งหยัง เลือกผู้แทนถืก เลือกคนถืก แม่นบ่ครับ คันพี่น้องไปเลือก